ไปแซนด์วิชโอ้ยเฮียเกิดมาแก่เลยมึงไม่ตายดีแน่กูบอกเลยแค่ชื่อก็น่ากินแล้วแซนด์วิชเตรียมตัวอะไรทีเนี้ยใครอยู่ข้าววะ เฮ้ยเสียวสวรรค์โอเคลงว่างหนึ่งลง อ่าไอ้ที่ใช้คุ้มเลยพอรู้ว่าลงว่างปุ๊บแม่งตายเลยเฮียอ่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวทำอาหารไว้ให้เนี่ยตื่นมาเนี่ยมีแต่ของดีให้กินเนี่ยเตรียมไว้ให้เนี่ยมีของดีเห็นป่ะเอ้าแล้วกูอ้วกไอ้สัตว์เลี้ยงดูอย่างดียายจึงไม่รักดีไปแล้วเดี๋ยวไปดูในที่นี้ก่อนแม่งมาใหม่หรือระดับความยากที่มากขึ้นเนี่ยมันจะเก่งจริงป่ะเข้าน้ำแป๊บ ดูสิระดับความยากที่ว่ายากมันจะขนาดไหนใช่ปะเริ่มได้ไม่สวยเท่าไหร่มาดิ อ่ะแบบหนึ่งแบบ double แต่แต้มจะสู้ไม่ได้เนี่ยพูดถึงอะ อุ้ยแม่งเอาห้ามาสองอันโอ้โหโคตรไม่คุ้มเลย ผมแม่งสี่สองอันเฮ้ยไม่เต่ากูออกโง่จังอะเอาแล้วส่งลงผิดช่อง เอ้ยกูจิ้มอันนี้มันมามาช่องเนี้ยอะไรอะคืออะไรอะกูจิ้มช่องนี้แม่งมาลงช่องกลาง โกงกูเฉย ชูชูพ่อมึงโกงไอสัตว์เอาใหม่ อ่ะ พ่อมึง แน่ดูมัน อ่ะกูปิดก่อนเลย โห โหเฮียโอ้เรียบร้อยแพ้ไอสัตว์ แม่งเบิ้ลสาม นั่นแน่อ่ะมึงจบไปก่อนหุ้ยลงผิดเฮ้ยกูไม่ได้กระจายความเสี่ยงไว้ดิอ่าออกไปก่อนออกไปก่อนกระจายความเสี่ยงอ่ะช่องนี้ช่องนี้ก่อนเพราะว่าช่องนี้มันจบแล้วเดี๋ยวรอแต้มสูงนี่เก็บห้ายัดเรียบร้อยช่องนี้จบแต้มสวยกว่า อ่าช่องนี้มันจบแล้ว อืมอืมนี่ไงแล้วกูเบิ้ลสามไงดูดิโอ้โหของกูสวยมากเลยอะนั่นแน่กูว่าแล้ว อ่ะเอาห้าไปใส่อ่ากู triple สามมาดิแดกขาดไอ้สัสเจอกูเอาจริงไปทีดิถึงก็เหวอถึงก็หงอสองตากูอ่อยให้ตอนแรกอะได้ใจใหญ่ มาคราวนี้กูเจอบอสใหญ่กูเอาผ่านเลยโอเค คุยกันได้ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย เจองี้ตายดีกว่า อุ้ยนี่ไง กูขอแบบไม่เอาขวานอะมันต้องเป็นดาบอะอันเนี้ยขวานยังพอได้เออกรงเล็บก็ได้เนี่ย อุ้ย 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 อุ้ยกำลังจะตบเลยสัตว์เอ
ชาว้บ้านส่งการ์ดมาโอ้การกระเจียวกูถามมาจริง
ยโดนเฉยเฮีย เฮียกูจะบ้า
มาทำไมเนี่ย
พ่ออูติดหินไอ้เฮียกิ้งติดเดี๋ยวตั้งใจเล่นเลยกูเมมเลยตอนนี้กูเมมเลย
แม่
เฮียมันชอบให้ขอนอ่ะ
กูไม่เล่นไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ยมันโดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
อืมเอ้าแล้วกูโดนได้ไงเนี่ยโอ้โหกูไม่อยากจะเชื่อแล้วกูมาตั้งไกลกูเอาอีกแล้วเฮ้ยโหติดหินพ่อมึงไงสัตว์เฮียยิ่งกว่า
แม่หัวร้อน หัวร้อนเลย โอ้ เจริญเฮ้ย
Dark Souls ไอ้สัตว์
Five hours later.
มาไอ้สัตว์มึงกับกูไอ้เฮียมือนี้มึงกับกู อืมอืม อืมไอ้สัตว์มาดิ แค่มึงกับกูแล้วตรงเนี้ยอ่า มาแล้วสัมภาระอ่อนแอไม่ฉลาดวิสัยทัศน์ของพวกเขาแคบมากจนเกินไปที่จะกักขังคนอย่างข้าถึงเวลาที่จะปลดปล่อยข้าเจ้าเกียรติให้สมบัติมงกุฎแดงคืนแก่ข้าเจ้าของที่แท้จริงข้าขอยอมรับว่าเจ้าสวมใส่มันได้ดีเกือบเหมือนที่ข้าได้สวมใส่เองเลยเจ้าปล่อยให้สาวกสิบเอ็ดตนอดตายเจ้าสังเวยสาวกหกคนเจ้าฆ่าสาวกหกตนอย่างเลือดเย็นผมมันนับด้วยวะเนี่ยแต่มงกุฎมันเป็นของข้าและไม่มีใครที่คู่ควรกับมันอีกนอกจากข้าประตูสุดท้ายรออยู่รีบไปเถอะถึงควรแก่เวลาแล้วสุดท้ายกูต้องตายอยู่ดีเหรอไม่เว้ยกูจะเป็นเจ้าลัทธิกูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์ ลูกแกะเคยถูกสังหารในพระนามของประเทศผู้จองจำคิดต้องให้ดีว่าตัวนี้ต้องไปสังหารผู้ใดเตรียมตัวเลยศึกสุดท้าย ผ้าคลุมเหลืองกูนี่ก๊อตสุดแล้วนี่จะเป็นศึกสุดท้ายของเราพรรคพวก จงศรัทธามาทุกคนจงศรัทธาแม้กระทั่งไอ้เหี้ยนี่พิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจงถือศีลอดและไม่หิวเพราะอาหารหมดแล้วไอ้เหี้ยโอเคแค่นี้พอแล้วกูกำลังของขึ้นด้วยเมื่อกี้ใครมึงใช่ไหมที่ไม่ศรัทธานี่สิ่งที่มึงจะได้รับ ไม่ศรัทธาใช่ไหมไอ้สัตว์ตายหาไปซะ มาแล้วกูบอกเลยศึกสุดท้ายมาถึงแล้วจงฟังและปลาบปลื้มท่านผู้นี้มาโปรดแล้วสังเวยว่ะ ประกอบพิธีกรรม เชียนึกว่าเอายี่สิบคนมาตายสัตว์ บินขึ้นไปแล้วไอ้สัตว์สู่ฟากฟ้าเชีย มีอาวุธให้กูเลือกเลยอะแต่กูอะชอบขวานนะต่อชั่วโมงนี้ต้องดาบแหละแล้วก็เอานี้ นี่ทุบพื้น มาค่อยๆเดินด้วยไอ้สัตว์ฉากนี้โคตรเท่ ภาชนะของข้าหน้าที่ของเจ้าที่สุดลงแล้วขอบใจที่รับใช้ข้าส่งมงกุฎแดงกลับมาได้แล้วความตายรอคอยที่จะโอบกอดเจ้าอยู่ด้วยการสังเวยครั้งสุดท้ายของสาวกที่อุทิศตนให้แก่ข้าข้าก็จะได้รับอิสระเดินเข้ามาใกล้หน่อยสิเจ้าภาชนะระวังชีวิตของเจ้าลงแทบเท้าของข้า สัตว์มึงเอาลูกสมุนกูมาเหรอวะคุกเข่ากลายเป็นเครื่องสังเวยปฏิเสธดิเฮียกูไม่ยอมไอสัตว์ยัดแม่ กูไม่ยอมไอสัตว์หรือว่าเจ้าคิดจะทรยศข้าลูกแกะเจ้าปฏิเสธคำสั่งของข้ามงกุฎเป็นของข้าโดยชอบธรรมเจ้าคิดจะเผชิญหน้าต่อความตายอย่างนั้นเหรอนายท่านอนุญาตให้ข้าจัดการไอ้ชั่วตัวนี้ด้วยอ๋อ มึงจะมาใช่ไหมมาดิบาอุ๊ย อุ๊ยอะไรอะสู้ยังไงอะ อุ๊ย อุ๊ยไม่ work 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 อุ๊ย อุ๊ยไม่ work ไม่ work อุ๊ย อ๋อ คือเราเราเวลาเราจะหลบเนี่ยเราอย่างนี้ไม่ได้ว่ะอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เพราะมันต้องต้องดูจังหวะเวลามันง้างอ่ะคือกูไป dash ตอนมันง้างเว้ยต้อง dash ตอนมันมันฟาดว่าจะสู้ไอ้ที่นี่อันที่แรกให้ดีที่สุดก็ต้องเป็นเป็นเป็นขวานขวานคือฟันทีเดียวเอา damage เยอะหน่อยแล้วก็ออกฟันออกฟันออกฟันออกมา อุ้ย มา เด็กเหี้ย ท่าเยอะท่าเยอะ อุ้ย อืมสัตว์ตัวนี้ง่ายกว่าอีกมาเหลือมึงแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย อืม อุ้ยสัตว์ อุ้ยสัตว์ โอ้ พวกมึงเลิกที่จะไม่ศรัทธากูก่อนดิกูจะออกไปรบต้องมาห่วงพวกมึงอีกมึงโดนล้างสมองไปซะจงศรัทธาในกูฟังและปลาปลื้ม มันถึงเวลาแล้ววะ กูตอกเลยกูตอกแท่นเลยเพื่อสิ่งนี้เลยนี่ได้อยู่ ไปมัทฉะลาเต้หนึ่ง อาร์เซเมอร์เพื่อนถึงคราวมึงแล้วเพราะมึงแม่งเป็นของบวกสี่ด้วย นี่ไงมีธนูมีทุกอย่างครบอาร์เซเมอร์บอกอยู่มานานเพื่อสิ่งนี้เพื่อศึกสุดท้ายอุ้ย ดาบนี่ดินี่แล้วอมตะด้วยมาดินี่แหละอันนี้แหละข้ามซีมาเลยน้องไอ้บา เอามังกรต่อมา ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า มาสละชีพเพื่อชาติ มาเลยทุกครั้งที่มัน warp เสร็จมันจะปล่อย skill ก่อนพอปล่อย skill เสร็จปุ๊บเราเป็นจังหวะตี เฮ้ยสัตว์ นี่ไงสัตว์เจอกูหัวใจกูเยอะรอบเนี้ยกูเตรียมมาดีคิดว่าข้าแพ้ใจแล้วอย่างนั้นเหรอคิดว่าตัวเองจะมาแทนที่ข้าได้อย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าตัวเองจะเก่งกว่าเทพอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่ามีอีก final boss อีกตัวหนึ่ง มี last boss มี final boss very last boss นั่นไงมาแล้วไอสัตว์ โอ้ยเฮียเนี่ยเจ้ามันหลอกลวงเป็นเทวรูปจอมปลอมสิ่งที่หลอกลวงเช่นเจ้าตายอยู่ที่นี่แหละและไม่ต้องคิดจะหนีไปไหนเลย ก็มาดิเฮียมึงเอาเด็กกูมาสังเวยอะไรสัตว์มึงบุกหมู่บ้านกูเลยไอ้ก้าวหางไอ้เฮีย อุ้ย อุ้ย ไปก่อนหนึ่งเจอกูยิงปิ้วปิ้วป้อป้อ อุ้ย หืม หืม กูใช้หัวใจทุกดวงอย่างคุ้มค่าตอนเนี้ยมาเลย มาไอ้สัตว์เหลือมึงกับกูละ หืมหืมหืมเฮีย อ้าไอ้สัตว์ มึงคือใครมึงคือไอ้เด็กกระโปรงเนี่ยนะเจ้ามาแทนที่ข้าได้แล้วจะไม่มีภาชนะอีกต่อไปได้กลายเป็นเทพที่มีมงกุฎไอ้ลูกแกะเวรข้าเป็นลูกไก่ที่อยู่ในกำมือของเจ้าแล้วเจ้าเป็นเทวรูปจอมปลอมที่มีความแค้นหรือผู้ขี้ขลาดและมีเมตตากันล่ะต่อจากนี้ต่อไปเจ้าไม่อาจโทษข้าเกี่ยวกับพฤติกรรมอันชั่วร้ายของเจ้าและโยนมาให้ข้าได้อีกต่อไปสังหารไอ้สัตว์อ๋อเจ้าเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากข้าแล้วเปลี่ยนไปเจ้าเปลี่ยนไปเหมือนข้าแล้วแล้วไงอ่ะ อืมไม่มีคำว่าให้อภัยกูอ่ะ อืม ขอเอาศพแม่งไปฝังที่หมู่บ้านได้วะเอาไปชำแหละแดกเครื่องสังเวยพระเจ้าที่เกิดใหม่กลับขึ้นไปอีกครั้งและกลายเป็นตัวจริงไม่ใช่สาวกผู้ใดอีกแต่กลายเป็นพระเจ้าขอบคุณที่ได้เป็นเจ้าลัทธิเพื่อแพร่คุณงามความดีสั่งสอนให้ผู้คนได้รับศีลธรรมและหลักคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของลูกแกะผู้ยิ่งใหญ่เย้นี่กูสั่งสอนเหรอเนี่ย เอ้จบแล้วทุกคนเฮ้จบแล้วไอ้เหี้ย end game ทั้งๆที่กูยังสร้างไอ้นี่พวกนี้ไม่หมดเลยนะแต่ก็จะมีแค่นี้แหละ จบแล้วว่ะทุกคนมันจบแล้วว่ะเอาละขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันรับชมจนจบไว้เราหาเกมใหม่เกมนี้สนุกดีถ้าเราเล่นช่วงที่มันเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะแปลได้ไม่ทั้งหมดแล้วก็อาจจะไม่รู้เรื่องเนื้อเรื่องแล้วก็ไม่รู้พวก buff อะไรพวกนี้ของแม่งด้วย นั่นแหละ ไว้เจอกันตอนตื่นครับสำหรับวันนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ see you see you ครับสวัสดีครับ bye